สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินเมนูง่ายๆครับพี่น้องข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนซาวน้ำปลาร้าต้มนะครับเฮ็ดง่ายๆเลยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับจัดแบบจวดจ๊าดคักอีหลีนะครับพี่น้องผักมีตามนี้นะครับแล้วก็มีอันเป็นสลัดอิหยังเนาะสลัดไวรอตเกตว่าซั่นว่านำเข้าจากต่างประเทศนะครับก็เลยเห็นเห็นอยู่แมคโครพอดี ก็เลยจัดเลยนะครับพี่มามาที่นี่พี่น้อง จนสิมืดสิค่ำครับพี่น้อง คิดอยู่ว่าเอ๊ะสิกินเมนูอิหยังน้อสู่พี่น้องเบิ่งซั้นเดะครับก็เลยเอ้า ลงเอยที่เมนูนี้ล่ะพี่น้อง มามื้อนี้ ใส่กุ้งนำครับได้กุ้งไซส์น้อยครับอยากได้แบบไซส์ใหญ่ๆพู้นล่ะ มันบ่มี มักแต่ตัวใหญ่ๆ อืม จะแม่นค่ำเร็วคักเนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อเนี่ย อืม บ่รู้ว่าภาพสิลอยบ่ เพราะว่าผมบ่ได้เปิดไฟ ส่อง คิดอยากกินปลาเผาอยู่พี่น้องแต่ว่า ร้านเขาปิดก่อนครับ สงสัยมันเบิดเร็ว สี่โมงกว่า ปิดร้านแล้ว อืม เป็นน้ำปลาร้าต้มนะพี่น้องบ่แม่น บ่แม่นปลาร้าอย่างเดียวเดะคือผสมน้ำต้มแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้า น้ำเปล่าลงไปต้มอีกเที่ยหนึ่งอะนะ เห็นน้ำหลายหลายบ่แม่นว่า น้ำปลาร้าอย่างเดียวเดะครับ อืม แซ่บคือเก่า เพิ่งสิห้าโมงนิดนิดหนึ่งเดะพี่น้องเนี่ย แต่ว่ามืดแล้วครับ กำลังมืด อืม อืม เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆ แบบว่าคันเริ่มมืด กล้องมันก็สิเป็น จั่งใดล่ะ เป็นจุดๆแหม เป็นน้อยแหม ภาพมัน ขนาดแบบ เจ้าสุดๆแล้วเด้พี่น้อง ฟ้าวสุดๆแล้ว อืม อืม ลวงสิเอาไฟ มาส่องจักอันหนึ่งใครอยู่ <laughs> ได้กินแล้วครับ ใกล้เบิดแล้วล่ะ แซ่บเหมือนเดิม ขอบคุณพี่น้องที่ ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฟ้าวจักหน่อยนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ เริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับผม จั่งใดก็ขอบคุณที่สนับสนุนสินค้า บ่ว่าสิเป็นสินค้าต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ พบพ้อกันเพียงแค่นี้นะครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ